กดหนึ่งดิ
เฮ้ยอันนี้ก็จุกกันใหญ่เลยอ่ะ มันจุกเข้าไปในนั้นทำไมอ่ะ
เรียกกันเปล่า
ออกมาแล้วเนี่ยตามออกมาดูแล้วตามออกมาดูนี่ตามออกมาดูแล้ว คิดว่า
เฮ้ยมันมีขายของ
ตัวเมียหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ย
เพราะมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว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 
ตัวเมีย โดนลุมเหรอ
ของเหรอคะ
รูด้วยอ่ะ มันเป็นตามันหรือเป็นอะไรอะมันเป็นรูแบบเนี้ย
ตาตาตา
ตาเป็นตา
เฮ้ยมันโดน
พี่โอ๊ตแล้วตัวเล็กมันออกมาแล้วเหรอ
มันมีตาดำไหม
ตาดำ
พี่โอ๊ตตัวเล็กออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วนี่ไง
เราก็ว่าแต่เด็กนะพอไปไปมามันก็น่าดูอ่ะ
เห็นไหม
เอาอีกสักตัวไหม
ศึกษาโลกกว้างเว้ย
ดูดิมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปอ่ะมันจุ๊บเข้าไป
เอาอีนี้ก็มุดลงไปข้างใต้จ้าคืออะไรวะ
เอาอีนี่ ทับตาพับเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่พิมเริ่มโผล่หัวละ เราศึกษาวิธีการ
เปิดแฟลชได้ไหม
หึ
เผื่อใครนี่อีนั่นก็มุดเข้าไปแล้วน่ะ
เปิดแฟลชได้ไหมทับกันแล้วอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
มาดูดิ เป็นภาพอุบัติ
มันมากจริง
ไปเทคกับพ่อชอ <laughs> ไปเทคอะ
โอ้เหมือนมันเต้นเลย